สวัสดีครับ ผมวิรักษ์สินตเมียหรือว่าในนามนักจัดการวิมานรัตน์เขยลานงเรือครับมื้อนี้ จากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ครับได้มาเยี่ยมยามทำข่าวพี่น้องเกษตรกรครับชาวอำเภอหนองเรือ ครับวันนี้ขอพี่น้องพบกับเกษตรกรตัวจริงครับชาวอำเภอหนองเรือครับสวัสดีครับ
ครับผม
ซื้อว่าจะได้เนาะยาย
ซื้อครับซื้อ เรียนกับซื้อว่าใหญ่แหละครับซื้อเกียงกับไอ้เสบียนสีเหลืองแหละครับ
ครับ โอ้มาซื้อเป็นตะยานเลยซื้อใหญ่ท่าน
<laughs>
เสวียนสีเหลืองอดีตเป็นเจ้าของไร่อ้อยอยู่บ่ครับ
ครับ
รู้สึกว่างามเนาะอันนี้อ้อยต่อได้เนาะครับเนี่ย
อันนี้เป็นอ้อยตัวที่สองครับ
ต่อที่สองบ่ครับ
ครับผม
ต่อที่แล้วได้ใส่บ่ครับ นุชฟอร์ไลเนี่ย
ไม่ได้ใส่ครับอันนี้เป็นแปลงทดลองผมคือมาทดลองใส่ปีแรกครับนี่ครับ
โอ้ตัวต้องใส่
ครับเห็นว่าเพิ่นดีก็เลยมาลองใส่เพิ่ง
ปีแรกได้จะตันครับ
ปีแรกก็อยู่ที่ประมาณ15 ตันนะครับต่อไร่
จากไร่ครับทั้งหมดเนี่ย
แปลงนี้10 ไร่ครับ
10 ไร่
ครับ
ได้15 ตันต่อไร่
ครับผม
ก็เป็นว่า
ครับ
150ใส่ปุ๋ยจากกระสอบครับ
ปีที่แล้วผมใส่ปุ๋ยกันต้องเป็นเปียอ้อยปลูกไม้ก็อยู่ประมาณปลูกไร่ละ3 กระสอบครับ
3 กระสอบ
ครับ
10 ไร่ก็ตาม30
ครับ
กระสอบเนาะ
30 ถุงครับ
30 กระสอบกระสอบเท่าไหร่ครับ
ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสอบละ800ครับ
800 8 3 24 24,000บวกลบคูณหารแล้วได้ประมาณ150,000
ครับ ครับ ครับ
150,000เหลืออยู่โอ้บ่ว่า50,000เท่าเนาะเป็นค่าตัดค่าขึ้นค่ารถค่ายาง
ครับ
บัดนี้เขาใส่มาจากรอบเลยครับเนี่ย
ไอ้แปลงนี้คือว่าผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแปลงนี้ผมเอาเป็นแปลงทดลองผมลองเอานุชฟลายมาฉีดเบิ้งครับ
โอ้นุชฟอร์ไลมาคิดเบิ้ง
ครับผมฉีดเบิ้ง2 รอบแล้วครับนี่คือ
2 รอบแล้ว
ครับผม
ครับโอ้เป็นที่พอใจบ่ครับ
ครับโอเคครับผมว่าคิดว่าพอใจนะครับ
ครับพอใจเนาะ
ครับผม
ปรากฏว่ามันก็เขียวดีครับ
ครับ
ลำต้นแข็งแรงล้วน ครับปีนี้กะว่าเสียวไร่น้อยจากตันครับ
ปีนี้ผมตั้งเป้าไว้ ถ้าผม ใส่นุชฟลายแล้วผมจะใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายไร่ละสอบนี่
โอ
ต้อง
้
ผมขอแค่ไร่ละ15 ตันเท่าเก่ากันผมพอใจแล้วครับ
เมียนอยู่บ่เฮาลดต้นทุนเนาะ
ครับ ครับ
ครับลดต้นทุนแต่ว่าความมั่นใจจังมันแตกออกมาที่บ่แม่นธรรมดาครับแตกทุกกูตะกะบ้า
ครับ
ขั้นเปรียบเทียบกับผู้สาวเบิ่งบ่จืดเนาะ
ครับปกติอ้อยพันธุ์นี้มันจะบ่แตกกอ
แม่นบ่
เยอะขนาดนี้ครับ
อันนี้พันยังครับเนี่ย
อันนี้เป็นพันธุ์มีผล3ครับ
มิตรขนสามโลขอนแก่นสามนี่บ่
บ่ต่างกันครับ
โอ้ต่างกันเจ้โอ
ขอน้แก่นนี่เป็นอ้อยที่แตกกออยู่แล้ว
โอ
มิตรผลนี่เป็นอ้อยที่
้ หมายความว่าบ่เลี้ยงลูก
ครับบ่เลี้ยงลูกพวกนี้แตกกอแล้วก็จะมีนอขึ้นรุ่นเดียวรุ่นต่อไปจะ
โอ้ โอ้
บ่มีครับ
แต่ว่าฉีดดูเพราะนั้นแล้วมันก็มีลูกดกแท้นะ
ครับก็ต้อง แตกต่างอยู่ครับ
โอ้ต้องแตกต่างเนาะแสดงว่าบุคคลกำเนิดตัวนี้แม่
ครับ
โอ้มันเป็นตะรวยแท้ปีนี้เนาะ
ครับผม
ครับแล้วเบิ่งกอเบิ่งยังก็ดีครับวันนี้ต้องขอบคุณอะไรครับสำหรับคุณเสวียนครับอยู่บ้านห้วยม่วงหมู่ที่9เนาะ
ครับ ครับผม
ตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ครับการใส่นุชฟอร์ไลคือว่าปุ๋ยเคมีบ่ทันจะใส่ครับเนี่ย
ครับ
ใส่นุชฟอร์ไลมาแล้ว2เทื่อ
ใช้สูตรไหนฮะ
ครับ
ครับอันนี้ใส่สูตรไหนครับไอ้
สูตรหนึ่งครับ
สูตรหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับสูตรหนึ่งของนุชฟอร์ไล
ครับ ครับ
ถ้าอยากให้ดีเด้อเขาจะเอาน้ำหนักมาเนี่ยให้สูตรฉีดสูตรสอง
ครับ
มันมีด้วยกัน2สูตรเด้
อ๋อ
สูตรหนึ่งให้รากมันแตก รอเลี้ยงลำต้นให้มันสูงให้มีใบดกเพิ่มความเขียว
ครับ
คือหมายความว่านี่รากมันแตกมันอะไรมันจะดูดจุลินทรีย์มาเลี้ยงลำต้น
ครับ
พอลำต้นแข็งแรงประเภทเพี้ยไฟไล่แดงนอนกอนอนใหญ่บ่มีนี่แหละคือจังเบิ่งนี่ครับนี่ใบบ่มีอะไรเป็นบ่
ครับ
ครับบ่มีใบบ่แห้งบ่กรอบบ่แดงแต่ว่าเปรียบเทียบกับไร่เพิ่มพัฒนาใส่เบิ่งดูบนแดงจึงคือมันฝรั่ง ครับวันนี้แล้วเบื้องต้นก็แข็งแรงครับมันเปรียบเทียบกับคือคนเฮานี่ล่ะ คนเฮาคันร่างกายแข็งแรงโรคภัยบ่มีคันผู้ใดบ่แข็งบ่แรงโรคภัยไข้ปีละ5เที่ยว6เที่ยวจังสิรอดหรือบ่รอด
ครับ
อันนี้ก็ต้องฝาก คุณเสวียนขอบคุณทางบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์น้ำแน่
ครับก็ครับ ผมก็ขอขอบคุณในทางบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นะครับที่นำสิ่งดีๆมาให้กับผมและผมก็ที่พยายาม ส่วนหมู่ส่วนพวกมาลองใส่เบิ้ง
ครับ
ครับ
เขาบรรลุต้นทุน
แต่สำหรับผมลองใส่แล้วผมถือว่าใส่ได้โอเคครับเพราะว่าผ่านครับ
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณอะไรครับจากคุณเสวียนสีเหลืองครับหมู่ที่9บ้านห้วยม่วงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ขอบคุณครับ ครับ
นี่ของเพิ่นบ่เคยใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวครับใส่นุชฟอร์ไลฟ์มาแล้ว2 ครั้งอยากให้ฉีดซ้ำอีกเกียกเทียนหนึ่งเด้อเอาสูตรที่2มาฉีดบาดเนี่ย
ครับ
สิเพิ่มความหวานเพิ่มน้ำหนัก บาดนี้จากไร15ผมว่าบ่แน่เด้ออาจจะวัน20 ตันพี่นายจะซื้อรถเบนซ์เมื่อกี้เด้อที่มาหากันบ่ได้เฮา ขอบคุณอะไรครับ อัน หน้าเป็นจังไดก็มาจังไดก็น้ำเพิ่นเนี่ย
โอ้ผมมาเบิ่งให้ไอ้ใหญ่นี่ล่ะครับ
โอ้อยู่ไสเนาะเจ้าเนาะ
ผมอยู่บ้านร่องสมอนี่ครับ
ไปทางไหนครับร่องสมอเนี่ย
เอาร่องสมอก็เลื่อยไปอีกบ่ไกลหรอกครับประมาณ 2-3 โลอยู่
โอ้ยจะสี่ไปตัวอะไรผมก็มืดตึบคือกันแล้วเนาะผมเป็นคนพื้นที่นี่ สี่วนไปจังสี่เนาะไปตรงๆนี้อยู่มองเนี่ยว่าซั่นเฮ็ดหลายปานใดเจ้าให้อ้อยนั่น
เอาเฮ็ด50 ไร่นะครับ
ปาโถ50 ไร่ปีที่แล้วใส่ปุ๋ยจักกระสอบครับ
เอาปุ๋ยผมกับบ่ได้นับเบิ่งครับแต่ว่าสั่งมา2-3 เที่ยวนี่ล่ะมีแฟนเป็นผู้สั่งนะก็เลยบ่ได้นับเบิ่ง
เที่ยว โอ้แสดงว่าเมียผู้จัดการ
เมียเป็นผู้จัดการผมนะ
เจ้าของเป็นลูกไร่
ครับ
แล้วแต่ที่ใส่
ครับเงินก็แล้วแต่เพิ่นสิให้แต่ว่าปีนี้ผมสิเปลี่ยนอยู่ครับ
โอ้ เอาเพี้ยนยังไงเนี่ย
ไม่ผมต้องเป็นผู้ดำเนินการเองแล้วเนาะเอาน้ำไอ้ไงแล้วสูตรน้ำไอ้ไง
เพี้ยเอาสุนัขไปยังเอานุ่นเพราะอะไรน่ะ
เอามนุษย์ว่าสิมาเอาน้ำเหล้านี่ล่ะ
โอ้ดี โอ้ระวังที่เปลี่ยนเมียที่สนองเนี่ยนี่คน่มาหากันอีกแล้วกันเปลี่ยนเมียเนาะ
บ
นี่แหละครับคันรวยอ้อยอย่าเปลี่ยนเมียให้เปลี่ยนสูตร
ครับ
ที่แรกสร้างปุ๋ยมาเทียละมา3 ชุดแล้ว ถ้ากลับประมาณนี่ชุดละ50 กระสอบ
ครับถ้าผู้อื่นเว้าผมบ่เสียเด้อครับถ้าบ่แม่นไอ้ใหญ่เว้าเพราะว่าคนสนิทกัน
ครับผม โอ้ เอาเป็นก็วางสั่นซื้อก็เป็นแต่ญาติเจ้ายังไปซื้ออีกขนาด
เอาคนซื้อใหญ่นี่ดีต่อกับหาง่ายแต่ว่าคนซื้อน้อยมันหายากบ้านหนึ่งคนซื้อน้อยมันหลายคนซื้อใหญ่มันน้อย
โอ้หาไง แต่ว่าลืมทำแล้วว่าหันโตแล้วแท้ๆแล้วเฮ็ดจากไกลกว่าผมแล้วลืม
เอาเฮ็ดกระถามได้ก็ได้ตัวละเนาะ
เอาย้อนทำจะเทียนเนาะเฮ็ดจากไรครับอ้อยทั้งหมด
ผมก็ประมาณ150ไร่นะครับ
150 ไร่โอ้เงินล้านตัวนี้เนาะไปยืนข้างเสียแล้วของมือสั่นเลยนะ
แล้วใช้นุชฟอร์ไลฟ์ทั้งหมดไหมตอนนี้
ครับใส่หมดเท่าไหร่ทั้งหมดบ่ครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ผมใส่นุชฟอร์ไลฟ์อยู่ประมาณ80ไร่ครับ
ใส่80 ไร่
อ๋อ
ครับ
อ๋อนี่คันทดลอง
ครับทดลองครับ
โอ้ทดลอง80 ไร่ไม่ธรรมดาแล้วเนาะ
ครับ
แสดงว่าใส่ไปเกิน 60% แล้ว
แล้ว
เจ้าเด้
ผมก็เอาไปใส่เบิ่งแล้วล่ะครับแต่ว่ายังข้องใจอยู่
เอาของแกยังไง
เพราะว่าตอนที่ผมใส่นั่น ไอ้มัน อ้อยผม50 ไร่แล้วผมเอาไปอันปลูกเดียวนึง
เอา
มันคือสิยังสงสัยอยู่นะครับ
อันนี้ฟังให้ดีได้เด้อ
ครับทั้งว่า
บ่ท่านถามซื้อก่อนเนาะ
ครับครับครับ
ซื้อบ้านดีกว่า
ผมซื้อตุ๋ยครับ
ซื้อตุ๋ย
ครับ
โอ้ซื้อตุ๋ยเนาะ
ครับ
มีเมียแล้ว
ครับ
มีเมียแล้ว50 ไร่
จังว่านะครับ
50 ไร่เจ้าซื้อหนึ่งกระปุก
ครับ
เจ้าเข้าใจบ่บัดเนี่ย กระปุกหนึ่ง1,000 ซีซี
ครับ
1,000 ซีซีฉีดได้100 ไร่
อืม
ฉีดได้100 ไร่แสดงว่าของเจ้า50 ไร่ฉีดได้สองเทื่อ
ครับ
ที่สองเทื่อบัดที่เทื่อที่สามเนี่ยจะเอาสูตรสองมาฉีดเด้อ
ครับ
ครับคือสูตรหนึ่งเขาบอกให้ฟังนั่นแหละคือว่าให้เสียใหญ่เพิ่นฟัง
ผมอยากให้มันงามแห้งแหละหัวหน้าผมใส่ทีเดียวเลยล่ะเว้ยฉีดทีเดียวเลยแหละ
งามแห้งบ่เอาให้งามมีน้ำหนัก
นี่
ให้น้ำหนักมีความหวาน
อ๋อ
งามแห้งก็ปั๊มสูงมันบ่ได้
อืม
ต้องเอางามพร้อมน้ำหนักน้ำ CS สูง
อืมอืมครับ
ต่อไปเดินเสียตุยเสียใหญ่ครับ
โอ้ยให้เป็นจังซั่นใหญ่ก็เอิ้นเหียเหียตัวเอิ้นเสีย
ครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ครับว่าเนาะเปลี่ยนแน่นอนบ่
เปลี่ยนในแต่วินาทีแรกแต่เจ้ายางก้าวเข้ามาหานุชเพราะไรนั่นคือเปลี่ยนแล้ว
อืม
เปลี่ยนจาก เจ้ารู้ว่าถ้าใส่เคมีอะโมเมนต์จุมตีได้บ่ให้ฟัง
อืม
บ่ได้ด่าเพิ่น
ครับ
บ่ได้ย่องเพิ่นแต่บ่ให้ฟังใส่ปุ๋ยเคมีทำให้ดินน้ำเสียม
อ๋อ ครับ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 
ดินมันแน่น รากอ้อยเขาบ่สามารถที่แทรกซึมมหาจุลินทรีย์มาได้
เออผมมาก็แปลกใจอยู่ตัวละหัวหน้าเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย
ถ้า ครับว่า
อ้อยนะครับมันแต่มันออกนอมาแล้วมันบ่ค่อยรอดนะครับแต่ว่ามาใส่นุชฟอร์ไลแล้วปรากฏว่าไอ้นอของมันที่ออกมาเนี่ยใหญ่ขึ้นมาไล่ๆกันขึ้นมาเลยผมก็แปลกใจอยู่ว่าบ่เคยเป็นจังซี่
ตายหมด โอ้
ผมก็บ่ฮู้สาเหตุด้วยกันว่ามันเป็นน้ำนุชฟอร์ไลเฮา ซอยได้อาจจะเป็นไปได้ครับ
ครับนี่แหละครับนุชเพราะอะไรนี่แหละ
เพราะว่าผมแต่ก่อนเนี่ยผมก็เบิ่งอยู่ว่าอ้อยผมเนี่ยนอเกิดขึ้นมาเนี่ยนอน้อยมันสิบ่ค่อยบ่ยั่งเนี่ยครับมันสิตาย
ตายหมด โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นอน้อยมันแตกขึ้นมาหลายอยู่ครับ
เอาจังซี่มาย่างมาแล้วกันนี่มาเบิ่งตัวอย่างนี่เงานี่ครับเนี่ย
อ่า ครับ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 
นี่เงานี่เบิ่งดูนี่นุชเพราะอะไรเนี่ย
อ๋อ
บ่มีตายครับเบิ่งรอคือมาจากภาคทุกคน
อืมครับ
ก่อนนี้เฉลี่ยอยู่ประมาณ20
แม่น
ต้นได้บ่เนี่ย 20 ต้นคือ2
ครับ
มัด
ครับ
มัดละบาท
ปกติผมก็เป็นคนเสียคนยากเด้หัวหน้าแต่ผมบ่เห็นกับตาเนี่ยผมบ่เสียหรอกเด้
ครับ
เพราะว่ามันก็มีหลายเนาะซุมื้อนี่ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่มาเสนอขายมันผู้ใดก็ว่าของผู้ใดดีเนาะ
แมน แมนครับ
มาเสนอขายมันบ่เคยว่าจักเทียแต่ว่าของข่อยจักสิดีบ่ดีเอาไปใส่ลองเบิ่งดูมันบ่ว่าจักเทียแม่
ดีหมด
มันมาดีหมดนะผมก็เลยบ่ค่อย้เสียมันเด้
โอ คันบ่ว่าดี
พอมาเห็นนุชพ่อไรนี่ล่ะผมก็เลยมาเห็นของไอ้ไงกับตา
ครับ
แล้วกับผมเห็นของผมผมเลยว่า จากว่าผมบ่ค่อยเสียผู้ใดนี่ผมก็เริ่มเสียแล้วล่ะครับเริ่มเสียแล้วว่ามีความเป็นไปได้สูงอยู่
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาที่มีปัญหาเรื่องอ้อยผมก็เลี้ยตนกันเนาะ
ครับ
ผู้ลางคนมีอ้อยมีปัญหาก็จักสิไปเพิงผู้ใดจักสิไปใส่อีหยังจักสิไปปรึกษาผู้ใดผมคิดว่านุชพ่อไรเป็นที่ปรึกษาที่ดีเลยล่ะครับ
ครับครับ ครับผม ครับ
ปรึกษาได้
ครับขอบคุณอะไรครับคุณตุยครับเขาเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้ครับเนี่ยจากแปลงที่ใส่นุชฟอร์ไล
นะครับ ครับ ครับ
กับแปลงที่บริษัทนุชฟอร์ไลเนี่ยเบิ่งเปรียบเทียบกันตัดพร้อมกันนี่ต่อไปเอาหันเขาเบิ่งมันซะนี่
ครับ ครับครับครับ
อันนี้ยกเป็นตัวอย่างมาได้ครับเด้อ นี่คือแปลงที่ผมใช้นุชฟอร์ไลฟ์ครับ
นี่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ในลักษณะนี้ครับนี่ไม่ได้ใช้นะครับ คือ ตัดพร้อมกันครับตัดพร้อมกัน
โอ้มันอ้อยฝรั่งทีนี่คือเป็นจังซี่
มีเสียฝรั่งอยู่
เจ้
ครับมีเสียฝรั่งอยู่
เหลืองๆนี่เชื้อฝรั่งเหรอ
ครับเชื้อเป็นอ้อยมาจากประเทศแคนาดา
ครับ
ครับอันนี้ ประเทศลาวโอประเทศไทยเขานี่ต่อไปสีเขียวครับนี่คือเพิ่น
มันแดงทางนี้เขาเจ้าเอิ้นอ้อยฝรั่งตัวหัวหน้า
ครับผม
แต่มันเอิ้นแต่มันเขียวปึ๊ดเนี่ยเขาจังว่ามันอ้อยชาวอีสานขนาดแท้
ครับนี่คือตัดพร้อมกันต่อไปตัดพร้อมกัน และการเกิดก็คือกัน
ของผมก็เป็นจังซี่ล่ะหัวหน้าไอ้เครื่องนึงอ่ะที่ก่อนใส่นุชฟอร์ไลฟ์ก็เป็นจังซี่ล่ะแต่เดี๋ยวนี้โอ้อยากให้ไปเห็นครับ
ครับ
เขียวปึ๊ดแล้วครับ
โอ้ยจะไปสมัยจะฝากน้ำบุญเนาะนี่เมาเรียคำเลยเว้ย
ไปก็ <coughs> บ่ให้กินข้าวกับแก้วดอก
เอาว่าไปซื้อมีป่าตัวมาห้องมือเนี่ย
กันไปซื้อเอาไปสิได้อยู่ละอยู่ตลาดพุ่นแล้วล่ะ
แม่นั่นเอาอย่างเงี้ยมานํอยู่หรอกเอาขอบคุณขอบคุณหลายครับย่าไอ้ครับย่าคือแล้วก็เสียตาใหญ่เท่านี้ครับครับขอบคุณเลยเอาฝากขอบคุณถึงพันอีกเจ้าเทื่อเนี่ย
ครับขอกราบขอบคุณในทางบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ที่นำสิ่งดีมาให้ กับผมกับ ชาวบ้านเหนือเมืองที่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ของที่ หายากวิเศษ
ครับ
ยอมรับครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรครับนุชฟอร์ไลฟ์ครับ
นุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดี
ครับ